แยม
สวัสดีครับ
กินช็อกโกแลตไหม
วันนี้จะมาสอนวิธีการตัดสายเบรก สายเบรกแต่งนะครับ
กินช็อกโกแลตไหมเดี๋ยวพ่อซื้อให้
บางคนไปซื้อ ยาวเกินบ้าง ไม่พอดีกับรถบ้าง
กินแบบไหนล่ะ
หรือไปซื้อมาแล้ว มันอาจจะตรงรุ่น แต่ว่ามันก็ยังไม่พอดีกับรถ มันอาจจะสั้นไปกว่าแล้วก็ยาวกว่านิดนึงประมาณเนี้ย
นะ
จะมาสาธิตวิธีการตัดสายให้ดูนะครับ ว่ามันตัดได้จริงหรือเปล่าก่อนอื่นนะครับถ้าใครไม่กล้าทำก็ ก็ดูไว้เฉยๆนะครับ ถ้าคนที่ อยากจะทำ ก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ บางคนไม่ได้ชักชวนให้ แนะนำให้เพื่อนๆทำแล้วเกิดความเสียหายนะครับ ก็คือว่าถ้าคนที่อยากตัดจริงๆอยากลองทำจริงๆอ่ามาดูคลิปผมเลยครับ ผมจะสาธิตให้ดูว่าตัดยังไง
ทำทานแล้วแล้ว
ก่อนอื่น เอาสายเนี่ยไปวัดกับตัวรถไอตัว ปั๊มบนกับปั๊มล่างนะครับ วัดว่าเราจะเอา แค่ไหนยาวๆแค่ไหน แล้วก็มาร์กไว้แล้วก็ตัดเลย ตัดนี่มันขาดอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ส่วนส่วนที่เราจะแกะก็คือ
เอามาทางไว้ไหม
ชุดนี้นะครับ หรือ
มา
หรือแบบเนี้ย แบบนึง
มา
เนี่ย หรือตัวแบบเนี้ย
เอาวะ
แต่ผมเลือกไอ้ที่เป็นตัวแบบเนี้ยเพราะว่ามันบิดง่ายไอ้ตัวอย่างนี้มันบิดยาก มันบิดตัวยาก ผมเลยไม่เอาไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันบิดอย่างนี้ง่าย เพื่อจะคลายตัวนี้ออกได้ ไอ้ประแจที่ใช้จับไปตัวนี้นะครับเป็นเบอร์สิบสาม ทั้งสองตัวเลย เบอร์สิบสาม ใช้ประแจสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งจับตัวหนึ่งคลายออก พอคลายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาบากให้เป็นอย่างนี้ บากสายเป็นอย่างนี้
วาดว่ากี่เขาอ่ะ
ไอเอาตัวท่อนที่มันสั้นนะครับอย่าเอาตัวท่อนยาวท่อนยาวกลัวมันเสียหาย
ฮะ บ่กิน
ท่อนที่เราตัดออกไปอ่ะ เราก็กระทุ้งออกเลยกระทุ้งลงล่าง ให้ไอเนี้ยมันหลุดออกเนี่ย
ไม่เอา
กินเลยเนี่ยกระทุ้งเพื่อให้มันหลุดอย่างเงี้ย เนี่ยมันหลุดอย่างเงี้ย พอหลุดอย่างนี้เสร็จเราก็ดึงไอ้นี่ออก มันอาจจะแน่น จะใช้ครีมอะไรจับนะใช้มือนี่แหละครับ ถ้าใช้ครีมบีบไอ้นี่มันก็จะ บิดผิดรูป พยายาม พยายามดึงออกให้ได้ ดึงออกได้แล้ว
เจ้า
นี่คือบูทตัวในอ้าวหลุด
เพื่อจะตอนเจ้าจะเอาเกลือ
เนี่ยคือบูทตัวใน
ถอดมันจะไปใส่ไม่ก่อนนะ
แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลย
เอากินมึง
มันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้บูทตัวเนี้ยมันจะต่อเข้าอย่างเนี้ย มันจะต่อสายเข้าอย่างเนี้ย
เออกินมึงอยู่เลย
ไอ้มันมีหน้าที่มันมีหน้าที่ประคบสาย มันมีนี่เนี่ยมันมีหน้าที่ ประคบไอ้เนี่ยติดกัน กันรั่ว
แค่มีวะ เออ แค่มี
เผื่อไอ้นี่สัมผัสกับพลาสติกโดยตรง เนี่ย มันหลุดอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยก็จะได้
เอ็ม
ประมาณเนี้ย
เข้าอ่ะ
อ่าครับ แล้วส่วนต่อไป เราก็มาทำแบบนี้นะครับ เห็นไหม พลาสติกใสๆเนี่ยตัดออกให้เหลือแต่ไอ้ลวดที่เขาประสานใน ตัวพลาสติกที่อยู่ด้านในอ่ะพลาสติกที่เป็นหลอดสายน้ำมันอ่ะ ไอ้เหลือตรงนั้นไว้นะครับ เหลืออย่างนี้นะครับ
เข้าอย่าง
วิธีประกอบ เรา นำไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อน ถ้าใครเสียบเข้าไปแล้วไม่ได้มันก็มันจะติดยางไงครับ ติดยางไอ้ตรงนี้ ก็บากยางออกนิดนึงให้นี้เข้าไปได้ ให้มันเข้าไปแล้วให้มันอยู่ลึกประมาณเนี้ยอย่าให้มันอยู่ตื้นเพราะว่าเราจะเสียบบูทด้านในไอเสียบบูทตัวในยาก มันต้องต้องต้องเสียบเข้าไปในไอสายตัวสีขาวอะขอบสายตัวสีขาวอีกด้านหนึ่งอะ ต้องให้มันอยู่เข้าไปลึกประมาณนี้นะครับอ่านะครับวันนี้จะมา สาธิตในการทำเลย
ก็ เจ้า
ครับ
เจ้าเสื้อออกเราค่อยหาว่าสองร้อยข่าวจากบุรี
ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยให้ลวดมันโผล่ขึ้นมาด้วย ถ้าเราเอาตัวไอ้บูทเนี่ยไปประกอบได้บ้างครับ เนี่ย ไอ้บูทตัวเนี้ยมันจะสายขาไอ้ตัวสายขาวมันจะเข้าไปด้านในไอ้ตัวบูทนี้มันจะเป็นทรงรูปทรงเหมือนกลวยนะครับ เนี่ย มันจะบานในตัวลวดออก กันที่จะกันที่สายจะหลุดออกจากไอ้เบ้านี้ นั่นแหละครับที่สายไม่เยอะ มันไม่หลุด ไอ้ตัวเนี้ย มันจะไป หบตรงไอ้สายสีขาวเข้าแล้วก็มันจะไอ้ลวดที่หุ้มหุ้มสายนั่นอ่ะมันจะบานออก เหมือนที่เรา เคยไอ้มี เหมือนที่เราใช้ฟุกนะครับ ต่อเข้าไปในพื้นใช่ไหมครับเวลาเราขันน็อตไอ้ตัวฟุกมันจะบานหัวออก มันจะทำให้ถอดออกไม่ได้ ยิ่งไขแน่นก็ยิ่งบานหัวออกเยอะ เนี่ยครับเอาเข้าไปได้แล้วนะครับ พยายามยัดให้เข้า ขั้นตอนต่อไป ไอ้ส่วนนี้ ถ้ามีกาวทาเกนก็ดีนะครับจบการรั่ว อย่าไปทาที่รูนะครับเดี๋ยวน้ำมันออกไปหาเบรกไม่ได้ ทารอบๆ บีบออกดิ ทารอบๆอย่างนี้นะครับ
เอ็ม
ฮะ
กินข้าวแล้วไปเก็บ ฮะ
อย่างนะ
กินแล้วสิเก็บ
กิน อย่าเก็บอย่าเก็บ
ฮะ
อย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บสิกินอยู่ เนี่ยมันเข้าไปอยู่อย่างนี้
นะ
บางคน
เนี่ย
มีชุดไอ้นี่มานะครับประกอบทีหลังบางคนก็แบบผมเนี่ยเอาไอ้เศษของมันนี่แหละเศษที่ตัดไปอะมามาทำได้ บางคนก็ตัดไปแล้วไม่รู้จะแกะไอ้นี่ออกจากสายยังไงก็ไปหาชุดนี้มา แต่ในชุดแต่ผมทำให้ดูนี่ไม่มี <laughs> ใช้ของเดิม ถ้าดูคลิปผมมันจะได้ประโยชน์เยอะ ได้ของเดิมด้วย ยัดเข้าไปในรู ยัดเข้าไป ไข ไขเข้าไปเลย ใช้เบอร์สามจับ แล้วก็
โอ้ยปวดหัว
ล็อกเข้าด้วยกัน
เราแล้วงานอย่างสมาคมโก
นั้นเสร็จ
เอาข้างหน้ามือ
คอยดูคลิปต่อไปว่าครับว่าทับว่าว่าต่อใช้กับรถได้เปล่าตอนนี้ต้องตากแห้งก่อน
ไม่ได้เอาหรอก แต่แต่
ในตู้
ฮะ
ในตู้
ไม่อยากอยู่ลำเจ้า